สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2023 กัน เมื่อวานนี้เป็นวันหยุดของตลาดสหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆตัวก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานว่ามันน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆ หรือ Balancing อยู่ในกรอบแคบๆ โอเคสำหรับยูโรในวันนี้นะครับ Market Context ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆจากเมื่อวาน เนื่องจากเมื่อวานนี้เป็นตลาดสหรัฐหยุดนะครับ เพราะฉะนั้น balance อยู่ในกรอบแคบๆ ซึ่ง Short Term Medium Term ยังเป็น Imbalance Up ทั้งคู่ เพราะฉะนั้น Buyer Control Market ต่อให้ราคาต้องเบรกลงมาใต้ Pre Market Support Market Context ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ มีโอกาสสูงที่เราจะเห็น Buyer กลับเข้ามา Active ที่ Initial Support แต่ถ้าลงมาไม่ถึง Initial Support โอกาสจะสูงขึ้นที่ราคาน่าจะขึ้นไปทำ New High ได้ ก็คือ break ขึ้นไปใน Initial Resistance Zone ถ้าราคาจำเป็นต้องลงมาถึง Initial Support ถึงจะเจอ Buyer โอกาสที่จะขึ้นไปทำ New High ก็จะมีลดลง เนื่องจาก Range Potential ของวันมันก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสั้นๆสำหรับยูโร ปอนด์ดอลลาร์เองก็เช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าทั้ง Medium Term แล้วก็ Short Term เนี่ยเป็น Imbalance Up ทั้งคู่ Buyer Full Control Market เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสสูงที่เราจะเห็น Buyer กลับเข้ามา Active ที่ Support Zone ด้านล่างๆ ซึ่งถ้าเราเห็น Buyer Active ตั้งแต่ Initial Support ตอนนี้ โอกาสจะสูงขึ้นที่ราคานั้นจะขึ้นไปทำ New High แต่ถ้าจำเป็นต้องลงมาต่ำกว่านี้แล้วจะเจอ Buyer เนี่ย โอกาสที่จะทำ New High ก็มีลดลงนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า Buyer Control Market ตอนนี้ Support Zone ด้านล่างๆ Buyer สามารถกลับเข้ามา Active ได้ทุกๆ Support Zone นะครับ โอเค นี่คือ Pound Dollar ทองคำเองก็เช่นเดียวกันนะครับ Market Context ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆ ตลาด Balancing รออยู่ในกรอบแคบๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Balancing อยู่กลาง Balance Area ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เสี่ยง ทางที่ดีควรรอ Good Trade Location น่าจะดีกว่านะครับ Good Trade Location ด้านล่างเริ่มต้นตั้งแต่ Value Area Low ลงไปถึง Balance Area Low ด้านบนเริ่มต้นตั้งแต่ Value Area High หรือว่า Initial Resistance Zone ขึ้นไปจนถึง Balance Area High นะครับ นี่คือทองคำสั้นๆ ดาวโจนส์นะครับ การที่ราคานั้นขึ้นไปที่ Initial Resistance Zone แล้วเราเห็น Seller Active ค่อนข้างชัดเจนเนี่ย เป็นเรื่องปกติ เพราะต้องไม่ลืมว่าที่นี่เป็น Medium Time Frame High มาก่อนนะครับ มันอาจจะทะลุขึ้นไปนิดนึง แล้วทำให้ Medium Time Frame กลายเป็น Imbalance Up เนี่ย แต่ตอน First Test ที่นี่มันมีสิทธิ์สูงที่เราจะเห็น Reaction ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ทีนี้ด้านล่างเนี่ย Initial Support ถือเป็น area ที่สำคัญในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Short Term Time Frame ถ้า Buyer จะกลับเข้ามา Active ใน Short Term เราควรเห็น Buyer Active ที่นี่ การที่ราคาต้องลงมาต่ำกว่า Initial Support จะถือเป็น Warning Sign สำหรับ Buyer เพราะมันเท่ากับว่า Medium Time Frame Seller กลับเข้ามา Active ตั้งแต่ด้านบน นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสสูงถ้าราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support short term imbalance up จำเป็นต้องจบลง แล้วตลาดจะกลับเข้าสู่ balance phase ใน short term นะครับ กรณีที่ราคาสามารถ hold อยู่เหนือ initial support ได้ ก็จะมีสิทธิ์สูงที่ราคาจะขึ้นไปอย่างน้อยๆที่ pre market resistance หรืออาจจะขึ้นไป test initial zone อีกครั้งก็ได้ แต่โอกาสที่มันจะ break high ของ 2 วันก่อนหน้าก็น่าจะมีต่ำลงนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ